เป็นอะไรหรือเปล่าครับ คุณไม่เจ็บตรงไหนใช่เปล่าครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะ
ทีหลังต้องระวังหน่อยนะครับ อย่าไปเดินอยู่กลางถนนแบบนั้นนะมันไม่คุ้มเอาครับ
ขอบคุณค่ะ ฉันจะระมัดระวังให้ดีกว่านี้นะคะ งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวนะคะ
เอ้ยเดี๋ยวครับ สร้อยจี้นี่เป็นของคุณใช่หรือเปล่าครับ หรือว่าเธอคือคนนั้นจริงๆ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อเปล่าไม่มีอะไรหรอกครับ
งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวนะคะ
ฮัลโหลสวัสดีครับคุณหญิง เหมือนผมจะเจอลูกสาวคุณแล้วอะครับ
ฮะ อะไรนะ แล้วตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน
อยู่ที่สวนหลังบริษัทเราเนี่ยแหละครับ
คุณแน่ใจนะว่าใช่
ผมมั่นใจเลยครับ เพราะว่าเขามีสร้อยจี้เหมือนกับของคุณเลยครับ
งั้นคุณรออยู่ตรงนั้นเลยนะ ฉันจะรีบไป ในที่สุด หลายปีมานี้ ฉันก็ตามหาลูกสาวฉันที่หายไปจนเจอ
เดี๋ยวก่อนครับ อ่าผมขอถามเรื่องสร้อยของคุณหน่อยครับ มันเป็นของคุณจริงๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สร้อยนี้เป็นของฉันค่ะ แล้วอีกเส้นหนึ่งมันอยู่กับแม่ฉันค่ะ
แล้วทำไมคุณถึงไม่ได้เรียน ทำไมไม่ไปโรงเรียนล่ะ
ฉันไม่มีแม่แล้วอะค่ะ ฉันอยู่คนเดียวมาตลอด ตอนที่ฉันห้าหกขวบเนี่ย แม่ของฉันเขาก็เคยพาฉันมาเล่นที่สวนนี้แหละค่ะ แต่เราก็มีวันหนึ่ง มีลุงคนหนึ่งเนี่ยเขาเอาผลไม้มาให้ฉัน แล้วเขาก็หลอกฉันไปที่ที่หนึ่ง ตั้งแต่วันนั้น ฉันก็ต้องอยู่กับเขามาตลอด เขาบังคับให้ฉันทำงานหนักมาก ข้าวก็ได้กินบ้างไม่ได้กินบ้าง ถ้าเกิดว่าฉันทำไม่ดีเนี่ย เขาก็จะด่าฉัน ตีฉัน แล้วเขาก็ทำร้ายร่างกายฉัน จนแขนฉันเป็นแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ ส่วนที่นอนเนี่ย ฉันก็ไม่มี ฉันต้องไปนอนที่คอกหมู แล้วเมื่อไม่กี่วันก่อน เขาก็บังคับให้ฉันแต่งงานกับลุงแก่ๆคนหนึ่งที่อายุห้าสิบกว่า พอฉันไม่ยอม เขาก็ขังฉันไว้ในห้องมืด แล้วก็ให้อดข้าวอดน้ำตั้งหลายวัน สุดท้าย ฉันเลยตัดสินใจว่า ฉันหาจังหวะที่เขาเผลอ แล้วก็ปีนหน้าต่างหนีออกมา แล้วฉันก็หลงไปอยู่ในป่าตั้งหลายวัน ฉันเห็นภาพสวนนี้ ฉันก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าแม่เคยพาฉันมาที่นี่ ฉันก็เลยตัดสินใจมาที่สวนนี้เนี่ยแหละค่ะ
แต่ว่าคุณแน่ใจใช่ไหมครับว่านี่คือสวนเดิม
ใช่ค่ะ ฉันมั่นใจมาก ฉันเนี่ยถามคนไปทั่วเลยนะคะ แล้วเขาก็บอกฉันว่าสวนที่ฉันตามหามันคือสวนนี้เนี่ยแหละค่ะ ฉันเองก็ได้แต่หวังว่า ฉันจะได้เจอแม่ที่สวนนี้ แต่มันก็คงไม่มีวันนั้นหรอกค่ะ เพราะว่าฉันจำหน้าแม่ไม่ได้แล้ว
ไม่หรอกครับ คุณน่ะจะได้เจอแม่อย่างแน่นอน
ตอง
คุณทำไมรู้จักชื่อหนูล่ะคะ
ก็แม่เป็นแม่ของตองไง ตองลูกรักของแม่
จริงเหรอคะ คุณคือแม่ของหนูจริงๆเหรอคะ
จริงสิ หนูดูจี้นี่สิ เรามีเหมือนกันเลย วันนั้นน่ะ แม่ทำตองหายที่สวนนี่แหละ แม่ผิดเองอะที่ดูแลหนูไม่ดี ทำให้หนูต้องลำบากขนาดนี้ แม่ขอโทษนะ
ในที่สุดหนูก็เจอแม่สักทีอะ
ต่อไปเนี้ย แม่สัญญานะ ว่าครอบครัวเราจะไม่พรากจากกันอีก กลับบ้านกับแม่นะตอง ผ่านมาหลายปี ในที่สุด ฉันก็ตามหาลูกสาวฉันที่หายไปจนเจอ ต่อจากเนี้ย ฉันจะดูแลเขาให้ดีที่สุด ฉันเชื่อว่าพวกคุณทุกคนน่ะ จะอวยพรให้พวกเราใช่ไหมคะ กลับบ้านด้วยกันนะลูกไป
หนู หนูกลัวว่าหนูจะรบกวนแม่อะค่ะ
ลูกไม่เคยรบกวนแม่เลยนะ ชีวิตที่ผ่านมา แม่ปล่อยให้หนูลำบากเอง
หนูคิดถึงแม่มากเลยนะคะ
แม่ก็คิดถึงหนูเหมือนกันลูก ต่อไปเนี้ย เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะลูก ไป ไปนั่งก่อนนะลูก
บ้านยังเหมือนเดิมเลยนะคะแม่
แม่สัญญานะ ว่าจะทำให้บ้านเราอ่ะอบอุ่นอีกครั้ง ลูกจะได้ไม่ต้องโดดเดี่ยวอีกแล้ว
หนูอยากอยู่กับแม่ตลอดไปเลยค่ะ
แม่ ที่หนูหายไปอ่ะ แม่คิดถึงหนูทุกวันเลยนะ ต่อจากเนี้ย ไม่ว่าหนูจะต้องการอะไรอ่ะ บอกแม่เลยนะ แม่จะทำให้หมดเลย ตอง นี่เอ็มนะ เขาเป็นพ่อบ้านประจำบ้านเรา ต่อไปเนี้ย ถ้าหนูมีธุระอะไรอ่ะ ก็บอกพี่เขาได้เลยนะ
ค่ะ หนูไม่คิดเลยนะคะแม่ ว่าชีวิตหนูจะกลับมาดีได้แบบนี้อีกครั้งหนึ่ง
แม่จะดูแลหนูให้ดีที่สุด ให้ชีวิตหนูดี แล้วก็จะไม่ให้มีใครอ่ะมาทำร้ายหนูได้อีก
ต่อไปนี้คุณหนูก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วนะครับ
ค่ะ หนูขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ทุกคนยังไม่ลืมหนู แล้วก็ไม่ปล่อยทิ้งหนูให้หนูอยู่คนเดียวเหมือนที่ผ่านมาแล้ว
เนี่ยหลายปีที่ผ่านมาในที่สุดอะแม่ก็ตามหาหนูจนเจอ ต่อไปเนี้ยหนูไม่ต้องกลัวอะไรแล้วนะ แม่จะดูแลหนูให้ดีที่สุด หนูอยากได้อะไรก็บอกแม่นะลูก
ขอบคุณค่ะแม่
กินข้าวกันดีกว่าเนาะ
ความรักและความอบอุ่นของครอบครัว แม้เวลาจะพรากเราไป แต่ก็สามารถกลับคืนมาได้อีกครั้ง